เอาเด้ คนเดียวไหวปะ
Do a sweep of the site, protect the equipment,
ไหวปะไหวปะ
any Black Tusk personnel that you find.
เนี่ยเพื่อน
ไม่ไหวล่วงแน่กูใส่ skill นะเว้ยเพื่อน
ไอ้ต้องสู้ดิวะ เราเกิดมาเป็นนักชาตินักรบเราต้องสู้ ถ้าอยากให้เสียชาติเกิดชายชาตินักรบดิวะ โอ้โอ้โอ้โดนยับ เติมปืนแป๊บ ระเบิดมาเพื่อน แล้วโดนกูประเด็น ประเด็นมันยิงกูว่ะ สงสัยโดนคงจะบินไปสแต็กมั้งโดนมันบินไปสแต็ก โดนกูเลย โอ้ยนั่นก็ยิงกูซะ ให้กูได้ยิงบ้างไม่ได้ไงเวนเอ้ย ทำไมทุกคนมันเล็งกูวะ ไอ้แหวน ไปไหนมึงจะหลบไปไหน มึงจะหลบไปไหนมึงจะขึ้นป้อมเหรอมึงจะขึ้นป้อมเหรอไอ้น้อง
ไปช่วยกูด้วยกูจะแตกแล้ว
ระเบิดเพื่อนระเบิด ปาระเบิดให้ skill ยังไม่มาหรอวะ เจ็บหนักอยู่ ทำไมกูรู้สึกว่าเหมือนมีด้านหลังวะ อ๋อพวกมอนนะ
เย้ หมดไอสัตว์
ยิงจนยับ <laughs> ยิงจนยับ มีตีต็อกตรงนี้อยู่
พันนัดนี่คือกูยิงหมดอะคิดดูเหอะกูยิงจะไม่เหลือ
ใช่อ่ะ โอ้โหแมปบั๊ก
เออ
ออกมาแล้ว เห็นแมปบั๊ก <laughs> โอ้มันมีอะไรห้อยเอา ยิงไม่ทันตัวอื่นเว้ย โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยไอหานี่มาแอบข้างกูกู cover ไม่ได้เกือบไปแล้ว ทำไมทุกคนแม่งเล็งกูวะ กูทำอะไรผิดวะเนี่ยถามแค่นี้ หรือว่าเขากูจะแตกเยอะไปวะวะ มันโดนกูสแต็ก
ดันดีดัน
ดันอยู่เนี่ย โอ้ยกูโดนตลอดเลย
ดันดัน
แป๊บนึง ยิงไอ้นี่ก่อน จะตาย ข้างบนตัวหนึ่ง หมอเหรอหมอเหรอ หมอกระเด็นนี่ไงหมอกระเด็นเลยอ่ะ มึงไงยืนย่อยแบบหล่อๆเลยอ่ะ
หมอหมอหมอเต็มกระดอย นะเพื่อนมึงอะมึงหมอเต็มกระดอยใช่ไหมเพื่อน
เออ ไม่มีอ่ะกูก็กูแบบเกลี้ยงไอ้น้อง
<laughs> เอามึงโกนเหรอ
ไม่ไม่โกนไม่โกนกูเห็นแบบบักว่ะเพื่อน
หมอเต็มกระดอย หวนดิหวนดิมึงหวนดิ
ไม่หวนไม่หวน
มึงหวนดิเพื่อน
ไม่พูดคำหยาบเพื่อน ไงเพื่อนไงคนีดี
อ เป็นคนดีนะครับ
คนดีไม่พูดคำหยาบ
คนดีสีปทุม
ไหนวะข้างล่างบานเลย
ดีไม่มีที่อยู่ขนาดเป็นคนดีเขายังไม่เอา
ใช่ ใช่เขาเป็นคนเลวชั่ว ด่าเก่งๆไง ชอบ ปากจัดๆเนี่ยฮะ โอ้ยหมามาว่ะเพื่อน
อย่าเลยเพื่อน
หมาในว่ะ
ไม่ดีหรอก
หมาในเหรอหมาใน
มันดี
กูยิงอยู่เนี่ย นี่ติดหาอะไรวะ โอเคหมาตาย ต้องยิงต้องยิงสแต็กตัว ตอนนี้มันโดนไอ้นี่อยู่ มันโดนช็อต เครื่องมือเครื่องไม้มันใช้ไม่ได้โอ้ย
Immediate medical assistance needed.
อยู่ก่อนละ อืม ตาย ระเบิดไป ยูฮู แตก อืม เฮ้ยเหมือนมีอะไรแวบๆโดนนี่เองโดนเบิร์ดนี่เอง มันไม่โผล่หัววะ มาแล้วตัวปล่อยของ ตาย ตาย
เล่นโดรนบ้างดีกว่า
ฮะ โอ้กระเป๋านี้แจ่ม
ก็โดนยิงมันบินไปยิงง่ายดี
ก็ง่ายดีอะเอาไว้แบบที่กูเล่นโดรนเพราะว่าเอาไว้เก็บ stack ได้ไง โดรนมันช่วย stack มันเหมาะกับร้อยนัดซัดกำแพงมา บุกไปยิงมันเลยน้อง มี sniper ว่ะ ยิงยิงเก็บงานยิงเก็บงาน ยิงเก็บงานก่อน แล้วก็อัด damage หนักๆโอ้ย
Detected.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาน้อง เพิ่งมาให้พี่ยิงก่อน เฮ้ยนี่อ่ะโอ้ย
Signs critical.
มึงจะมาหาตรงนี้กันเนี่ยฮะ กูหลบบ้างเหอะไอเวน เฮ้ย กูหิวกรอบสิบรอบไปแล้ว โอ้ยมันเข้าเลือดมันดอกละห้าแสนเลยวะเข้าเกาะ โดด แม่งวิ่งขึ้นวิ่งลง เกินไปละอันนี้ sniper ก็มาอีก โอ้ยโดนอะไร sniper ยิงโอ้โห
Immediate medical assistance needed.
กูขึ้นได้ป่าวะก็ขึ้นไม่ได้
Out of action.
ทำไมวะ ใครไม่ทำงานอ๋อหรือหมด อ้าวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อ้าว เหี้ยอะไรอ่ะ อ้าว
ไม่ได้อ่ะ
อ้าว
กูชุบไม่ได้เออเนี่ยขึ้นแล้ว
กูกูละมือตึ๊บเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
บักจัด
เนี่ยกูยืนย่อยเลยต่อหน้าต่อตา
บักจัดเลย
โดดมาเด้โดดมาเด้ กูรัดทึ่งเลย อ๋อไฮกูมันตกเว้ยแต่กูว่าทำไมไม่ทำงาน เก็บของก่อนละ รอร้อยห้าสิบสี่นาที ยิงระยิงระเบิดวะอ๋อด่านนี้
แดก
ต้องไปปิดไอ้นี่วะเครื่องไอ้นั่น น่ะ
The Black Tusk are attacking the satellite dishes. Agent, take them out.
โดนไทยไม่ได้วะ
Satellite dish C under attack.
โอ้ อ้าว ไอ้นี่มันยิงไม่ได้เหรอโถ่เอ้ยกูนึกว่ายิงได้ เก็บแม่งก่อนละ
แต่ยิงไม่ได้วะมันต้องไปกดปุ่มอะไรอันเนี้ย
มันจะไม่มีให้กดอะเด กู กูพายเข้าไปกดก่อน อันนี้ไม่มีให้กด สวัสดีครับเพ่ พี่ทำอะไรแถวนี้เนี่ย สวัสดีครับเพ่คุณหมอ สวัสดีครับคุณหมอคุณหมอจะหนีไปไหนครับ
Satellite dish B under attack.
ผมไม่ต้องยิงให้หมอตายด้วย
อ๋อมันให้ป้องกัน
ใช่ไหม ดีเฟนส์ หายแล้ว
เออมันให้ป้องกัน
ยิงไม่หมดยิงไม่หมดยิงไม่หมดเวียนเลยโดนไปนิดหน่อย มันจะมายึดแทนใช่ไหมเนี่ย มาเลยโดดมาเลยน้องเดินมาทีละตัว เอามาเลยจ้าโดดมาเลยจ้าเฮ้ยอันนี้กูไม่เอา อันนี้กูไม่เอาเลย กูแอบข้างกูแอบข้างกูบอกแค่นี้แหละ กูยิงข้างกูยิงตูดให้ด้วย
Dish
นี่ไง
under attack.
เป๋า G A G H ลงตรงไหนครับ จุดขอจุดมุ่งหมายด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ อืม กระหน่ำรัว กระหน่ำรัว กระหน่ำรัวจัด โดนใช้งานไม่ได้วะโดนบั๊ก
Satellite dish B under attack.
แอบแอบ ฮอมาแยะ ปล่อยเซอร์ตัวนั้นปล่อยเซอร์เดี๋ยวมันก็ตาย โอ้โห แม่งโดดกันมาเต็มเลยทีมงาน โอเคโชว์ใช้ได้ละ เออ ช่วยงานพ่อหน่อยลูกโดน อืม อืม ตายเฮ้ยพี่ใหญ่ ยิงตูดยิงข้างเอวเอวแตก
Satellite uplink detected. Shit. Black Tusk is trying to interface with Division satellites.
มาอีกแล้ว
They're accessing the network from a terminal in the R and D room downstairs.
มาปะ
Get down there and stop them.
ยังวะ
กระสุนนะกระสุนนะหมดหมดยังกระสุนนะ
หมดยังวะ
กระสุนมีสามร้อย
ร้อยนัดอะเพื่อน
กระสุนมีสามร้อยห้าสิบนัด
ยิงกูเอาตรงว่ากูยิงไม่ทันเขาเขายิงกันหมด
skill ไง skill
แรงแต่ละคน damage
กู
หาอะไรล่ะกูยิงไม่ทัน skill ก็ใช้ไม่ทันแม่งยิงเลือดไหลเป็นน้ำเลย
damage กูก็ไม่น่าจะแรง น่าจะแบบพวกน้ำหน้าเอาไปแดกหมด กูก็ยิงเหมือนยิงไม่ไม่เข้าอ่ะ
โอ้โหแน่นอน
พวกนั้นมันน่าจะแดงแดงล้วนแล้วมั้ง
แดงแดงทั้งตัว
อย่าเอาดูซี่มาเล่นแม่งไง อย่าเอาปืนไอ้นี่มาเล่นเลย
ยูซี่
ไอ้อะไรนะ แอล เอ็มจี
ยูซี
อ่ะ แอล เอ็มจีอ่ะ
นี่มันชุดอวกาศนี่หว่า ชุดสเปซ
อ้าวไหนวะ โอ้โหห้องนี้แก ห้องนี้กูล้มบ่อยด้วยประเด็น มีประวัติไม่ดีกับห้องนี้ ยิงเลยครับเพ่ หมาหมา หมาหมุนว่ะเจอเจอหมาหมุน ไอ้นั่นยิงรอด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 มาได้ไงวะ หมด เหมือนมีหมาใหม่นะ ยิงขายิงขาโอ้หมาวิ่ง เฮ้ยรถมาว่ะ ระวังรถชนนะเว้ย ปากยิง
ไอหมายิงกูว่ะ
เออ กูยิงนี่ก่อน
หมากลหมากล
ยิงไอ้รถ โอ้โดนบอดโดนบอด
โอ้ยแฟดแฟด
โอ้โดนแฟดแบง ไอ้รถคันนั้นจะแตกอะ ซ้ำแล้วกูซ้ำไม่หยุดบอกแค่นี้ ซ้ำเสร็จกูปล่อยปล่อยให้ตายอัตโนมัติ โอ้บักด้วยประเด็น แล้วกูยิงฟรีฟรี damage เป็นไง ยิงแบบ map ไม่โหลดเฮ้ยมาไงวะ เดี๋ยวเพิ่งขึ้นมานะน้อง เดี๋ยวพี่ยิงก่อน น้องค่อยขึ้น โอ้พี่ใหญ่มา งานใหญ่ละอันนี้ พี่ใหญ่เอามือปิดตาว่ะ พี่ใหญ่มือปิดตาไหมวะ
ใหญ่แตกว่ะ
อ้าวสวัสดีเพ่ พี่มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย มาผิดที่หรือเปล่า แตกขอแล้วแตกก่อนนะ โอ้ย sniper มี sniper ด้วยนะระวังมีหมอด้วย เอาไปป่วนหมอหน่อยละกันเฮ้ยหมอมันจะทุบคนว่ะ เอาดิไม่ทันทุบหรอกไม่ทันทุบทุบหรอกโดนป่วนโดนป่วนก่อน เฮ้ยโอ้โหโดนระเบิดเอาแล้วไงมันเล่นกูละ มันเห็นกูแล้วมันเล่นกูเลยอะ ไอหมอเวรมึงจะทุบคนเหรอ ใครวะ หมอตาย นั่นแน่ บังอาจกิ้งหลบจากคิวเต้ได้ยังไง
There may still be a few hostiles
ที่มันกิ้งหลบได้ทุก
เรียบร้อย
ดอกอ่ะกูต้องพยายาม
so head on through to the R and D room and wrap this one up.
ปล่อยให้โดนอ่ะ
เออ เกาะ
มีของมีชื่อว่ะ
โอ้ของแท้เปล่า
ในอะไรใบสัน ในใบสันอะไรก็ไม่รู้
ปืนกลนะ ดีไม่เป็นไวก้อน
ใช่
<laughs> แล้วกูเดิน
ติดยุง
แล้วกูเดิน รีต็อกรีต็อกหน่อยน้องเออ เฮ้ยนี่มันใส่หมวกของกูแวะเพื่อนเห็นป่ะเลียนแบบปะเนี่ย หมวกที่มึงน่ารำคาญอ่ะเพื่อนแม่งเลียนแบบแล้วอันเนี้ยกูต้องจดลิขสิทธิ์แล้วเนี่ย
เออ กูไม่ชอบเลยอันเนี้ย ไม่ชอบเลยอ่ะ
มึงดู มึงดูใส่กูได้กูดูกูใส่เกงไง
อย่างเงี้ยโคตรเกลียดอ่ะ
เนี่ยแม่งเปิดแม่งเปิดก่อนเลยประเด็น มันเอาสุดไม่เอาทรงเลยตอนนี้ กูแอบยิงข้างกูแอบยิงข้าง อืมตายแล้วกูกดคอมแบบกดคอมฟรี กดคอมฟรีเว้ย อืมกดนานจังวะ ยัดยัดยัดแหลกยัดแหลก ขึ้นมาจะขึ้นมายัดพี่เลยน้อง น้องคิดผิดโอ้เดะ กูรู้สึกหน้าขาวไปหมดเลยวะ รู้สึกหน้าขาว
ขึ้นมาข้างบนอ่ะ
เออ
แม่งอยู่ทั่วไปหมด
เติมมาแล้วกัน ตาย ตัวปล่อยของเหรอปล่อยโดนโอ้โห กูโดนเลยเอาไปป่วนแม่งก่อน โดนพี่จัดการที ไหนวะเขาไปกดปุ่มอะไรงั้นวะ มีแต่คน damage ล้วน
รู้อ่ะเดี๋ยวกูลองลงไปดู เออต้องกด
ผมจะออกมาอีกรอบนึงนะ
We're running out of time on those satellites.
นี่ไง
Reposition them before it's too late.
แล้วมาตามคำขอเลย
รอแป๊บกูกดอยู่
มาข้างบนข้างล่างวะน่าจะข้างล่าง อืม ยัด ยัดแหลก ตาย ตายตัวนี้ไม่รอดบอกแค่นี้แหละ ไม่รอด ใครล้มวะ ไม่รอด การเลยโดนพี่ บุกขึ้นไปยิงมัน อืม
ยิงหมายิงหมา
เรียบร้อย หมดจังวะ ยังมาอีกว่า มีน่าจะมีบอส
บอสมาบอสมา
เออเฮ้ย บอสแม่งวิ่งมาทันหน้าหล่อมาเชียวแล้วแล้วมันจะเอากู บอกแค่นี้มันจะเอากูอะ หน้าหล่อมาจากไหนน้อง ไปเจอหน้าโหลกูหรอก มึงเจอหน้าหล่อแล้วแต่เจอหน้าโหล ถือบอมมาถือบอมไม่ทันได้ยิงบอมมาบอกแค่แค่นี้แหละ แล้วมันยิงบอมใส่กูประเด็น โอ้ยเดี๋ยวกูไม่ตายได้ไงวะโคตรหนังเหนียว อ้าว เหมือนมีใครล้มว่ะ
เออ
เดี๋ยวก็ไปช่วยเพื่อน
กูกูเดี๋ยวกูคานลงไปข้างล่างกูคานลงไปข้างล่างเพื่อน เอาโอเคตรงตรงนี้แหละ
โอเคเก็บ
เอ้ยมีคนช่วยละ
ไปเก็บก่อน
เก็บเลยเก็บหายไป
ของดีของดีมีประโยชน์ เฮ้ยโผล่หัวมาดิเมื่อกี้ยังโผล่หัวหล่อๆอยู่เลย ตาย พี่เบิ้มพี่เบิ้ม จัดการทีนะน้อง ยิงพี่เบิ้มอยู่ พี่เบิ้มตาย sniper sniper ดอง โดนได้ป่วน ไม่รอดบอกให้ บอกให้ไม่รอด ยืนย่อยหล่อๆเลยอ่ะ เย่ผ่านแล้วว่ะ
Satellites are moving back to position.
เอสตรองโฮอัน ล็อก
Building is clear of hostiles.
ใช้เวลาสิบแปดนาทีว่ะ
Good work, Agent.
ไวเพราะมีเซตแดงแบบรูดปื๊ดๆเลยอะเพื่อน
เออว่าแม่งรูด รูดแบบรืดอ่ะรืดหมดอ่ะ แรงกันจัด แล้วไปกดปุ่มอะไรบอกว่าวะแล้วมาออกปุ๊บทันทีเลยนะ แน่นอนว่ะ
อืม
damage กู ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อุ้ยเกือบเท่ามันนะมึงอ่ะอีกนิดเดียว
เออ
อีกนิดเดียวเท่ามันเออดูกูดิ
ฮะ
<laughs> อย่างน้อยอะไม่ได้ทำอะไรเลยด่านเนี้ยยิงไม่ทันเขา
เออ